สำหรับวันที่ 22 เมษายนของทุกปีนะคะ ได้กำหนดให้เป็นวันเอิร์ธเดย์หรือวันคุ้มครองโลกค่ะ วันที่มวลมนุษยชาติจะได้รำลึกถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม ทางชมรมดีเจเยาวชนจันทบุรีนะคะ จึงได้ร่วมกันปลูกป่าเพื่อเป็นหนึ่งกำลังเล็กๆ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ใหญ่ค่ะ
ด้วยระบบทุนนิยมในโลกเสรีที่ลุกคืบและการเข้าครอบงำระบบเศรษฐกิจหลักสำคัญในเกือบทุกภาคส่วนของโลกที่ต้องขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจด้วยอุตสาหกรรมหนักและอุตสาหกรรมเบาจนสร้างผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อมและการดำรงอยู่ของมวลมนุษย์ทั้งการปล่อยควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมการใช้ปิโตรเคมีจนสร้างมลภาวะทำลายชั้นบรรยากาศจนก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนหรือ Greenhouse Effect ทางองค์การสหประชาชาติหรือ United Nations Environment Program โดยเกลอร์ดเนลสันสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐผู้ที่ริเริ่มแนวคิดวันคุ้มครองโลกเป็นคนแรกได้ผลักดันให้การชุมนุมและแสดงความคิดเห็นเรื่องสิ่งแวดล้อมในระดับประชาชนรากหญ้าทั่วประเทศทำให้เกิดกระแสการตื่นตัวเรื่องการรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อคาดหวังการลดอัตราการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่อย่างหนาแน่นในบรรยากาศและการอนุรักษ์สภาพป่าที่เหลืออยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยที่เป็นเขตอุตสาหกรรมหนักทั้งในจังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสมุทรปราการที่สร้างมลภาวะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลแต่อุตสาหกรรมหนักเช่นนี้ยังไม่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีทางกลุ่มดีเจเยาวชนจังหวัดจันทบุรีในฐานะนักจัดรายการวิทยุจึงได้รวมกลุ่มสมาชิกและน้องๆในจังหวัดจันทบุรีร่วมปลูกป่าณสถานีพัฒนาป่าชายเลนที่ 2 บ้านท่าสอนอำเภอขลุงเพื่อเป็นหนึ่งในกำลังเล็กๆของเยาวชนในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและถือเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ให้ความสำคัญกับการรักโลก
ในฐานะวันนี้เนี่ยเป็นวันคุ้มครองโลกนะครับ พวกเราในกลุ่มของชมรมดีเจเยาวชนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็อยากจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนโลกที่ให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้โดยการไปปลูกป่านะครับ ที่ป่าชายเลนท่าสอนนะครับ ที่อำเภอขลุงเมื่อวานนี้เราก็พากันไปทั้งชมรมเลยไปปลูกป่าจำนวน 200 ต้นนะครับ ก็ ถือว่าอาจจะไม่มากนะครับ แต่ก็คือเป็นจุดจุดหนึ่ง ที่เราได้ร่วมกันในการปลูกในครั้งนี้ แต่ถ้าเราปลูกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบ่อยๆขึ้น ก็จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะอาจจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งที่ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ในการปลูกป่า แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ เราก็เลยพาทีมงานของเราไปปลูกที่นี่ แล้วก็ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ย แล้วก็โอกาสข้างหน้าเนี่ย เราก็กะว่าจะพากันไปปลูกอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่สีเขียวในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจะได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ
ปัจจุบันนี้นะครับต้นไม้เนี่ยมีน้อยมากนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยและก็ในพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกของเรานะครับเพราะว่าในพื้นที่เขตอุตสาหกรรมภาคตะวันออกก็เยอะนะครับขอฝากนะครับผมเชิญชวนทุกๆคนนะครับที่ ยังอยากจะรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับง่ายๆครับเพียงแค่ท่านเนี่ยปิดไฟในบ้านนะครับไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะครับถ้าท่านมีโอกาสท่านก็เดินทางไปทำความดีเพื่อสังคมในการปลูกป่านะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันนะครับที่จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยของเรารวมถึงจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับก็ขอฝากให้ทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฉพาะเยาวชนนะครับทุกๆคนที่เป็นชาวไทยนะครับเพราะว่าธรรมชาตินี่แหละครับผมจะคอยอยู่เคียงข้างเราตลอดไปครับ
กลุ่มดีเจเยาวชนจังหวัดจันทบุรีถือเป็นฟันเฟืองเล็กๆในสังคมที่ร่วมผลักดันการรักษาสิ่งแวดล้อมที่เริ่มต้นจากสมาชิกภายในกลุ่มไปยังน้องๆในจังหวัดจันทบุรีได้หันมารักษาสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวทั้งการประหยัดพลังงานและไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำก็ถือเป็นการช่วยโลกที่ทุกคนทำได้